สวัสดีครับช่างแล็กนะครับคลิปนี้นะครับอยู่กับเจ้าโกวัต hybrid inverter นะครับ ตัวนี้สวยงามเลยลูกค้าส่งมาในอาการที่เขียนบอกว่าต่อไฟเข้าเปิดสักพักหนึ่งอินเวอร์เตอร์ก็ดับไปเฉยเลยไม่มี output ไม่มีไฟออกนะครับตัวนี้ ตรวจซ่อมเรียบร้อยแล้วนะครับน่าจะมี MOSFET ช็อตด้วยตัวนี้ประมาณ8ตัวนะครับแล้วก็ระบบชุดไดชุดภาคจ่ายไฟต่างๆภายในบอร์ดนะครับตอนนี้ซ่อมเสร็จแล้วกำลังทดสอบจ่ายโหลดอยู่ ก็อันนี้กระแสฝั่งแบตนะครับอันนี้ฝั่งแผงป้อนเข้า250 โวลต์นะครับ sine wave ออกนิ่งๆเลยนะครับ ตอนนี้แรงดันออก230 โวลต์กระแส 1.8 แอมป์ที่โหลด400 วัตต์นะครับ เมื่อกี้ก็ลากกันยาวๆมาแล้ว 1,000 วัตต์ต่อเนื่องนะครับตอนนี้ลดจำนวนโหลดลงนะครับไม่ใช่อะไรหรอกมันเปลืองไฟนะ <laughs> ตอนนี้ test load อยู่ที่400 วัตต์ก็ลากกันไปยาวๆยาวๆแบบนี้นะครับเท่าที่ผ่านมาแล้วก็น่าจะชั่วโมงกว่าๆเครื่องก็ปกติดีไม่มี error ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับก็เป็นอันเสร็จสมบูรณ์สำหรับเจ้าโกวัตตัวนี้นะครับสำหรับใครที่จะส่งงานมาซ่อมก็ติดต่อกันเข้ามาได้เกี่ยวกับเครื่องไฮบริดระบบโซลาร์เซลล์อะไรพวกนี้นะครับเรารับซ่อมนะครับแต่ก็มีบางรุ่นที่อาจจะยังไม่ได้รับก็ให้ติดต่อกันมาก่อนนะครับโอเคคลิปนี้ก็สวัสดีครับ